เราพูดกันถึงการสูญเสียทหารกล้านะครับที่ได้สละชีพปกป้องแผ่นดินเกิด ซึ่งแน่นอนครอบครัวของเหล่าทหารหาญก็รู้สึกเสียใจที่สุดแล้วนะครับ เช่นเดียวกันกับแม่ของทหารนายนี้ครับที่ได้สูญเสียลูกชาย แต่ก็เปลี่ยนจากความเสียใจเป็นความภาคภูมิใจในตัวลูกครับนี่เป็นภาพที่ผู้ราชการจังหวัดมุกดาหาร ได้เชิญสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เพื่อมอบแก่ครอบครัวของจ่าสิบเอกธวัชชัยบุษภาที่เสียชีวิตจากเหตุประทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะครับแม่ของจ่าสิบเอกธวัชชัยเนี่ยบอกว่าการสูญเสียลูกชาย ย่อมเป็นธรรมดาที่คนเป็นแม่ต้องรู้สึกเสียใจ แต่เพราะได้รับพระมหากรุณาธิคุณก็ถือเป็นบุญของลูกชายประกอบกับได้รับกำลังใจจากหลายหน่วยงาน จากความเศร้าเสียใจก็เปลี่ยนเป็นรู้สึกภาคภูมิใจกับการเสียสละรับใช้ชาติของลูกชายครับ
พระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ท่านเป็น เหนือหัวของปวงชนชาวไทยได้รับพระกรุณาธิคุณแล้วไม่นึกไม่ฝันว่า ก็เป็นบุญของลูกชายค่ะ สภาพจิตใจดีขึ้นมากแล้วค่ะแม่ภาคภูมิใจในตัวลูกชายที่รับใช้ชาติ แล้วก็เขารักชีวิตทหารเข้ามาตั้งแต่เด็ก
อยากเป็นทหารตั้งแต่เด็กนะครับและนี่คือคุณแม่วิไลนะครับนะแล้วคุณแม่เนี่ยมีลูกชายอีกคนหนึ่งนะครับ
ค่ะ อืม
เป็นอาสาสมัครทหารพรานทรงวุฒิบุษภา น้องชายของจ่าสิบเอกธวัชชัย ก็บอกว่าหลังจากทราบข่าวก็รีบลาราชการกลับมาจัดงานศพพี่ชายแล้วก็รีบมาดูแลแม่ แม้ว่าจะเสียใจแต่ก็ไม่ถอดใจจะกลับไปทำหน้าที่รับใช้ชาติต่อไปครับส่วนพิธีพระราชทานเพลิงศพจ่าสิบเอกธวัชชัยจะจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ที่วัดเจริญธรรมารามที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ